กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับช่วงหยิบยกแนะนำวายวันนี้จะมาพูดถึงซีรีส์วายนะคะ ที่ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจมากๆเลยสำหรับปีนี้ค่ะสำหรับเรื่อง Close Friends โคตรแฟนมินิซีรีส์ Boy Love Sick นะคะ 6 เรื่องสุดฟินจากวิวนะคะ โดยวิวนะคะได้ผลึกกำลังกับ Box Music เปิดเกมรุกซีรีส์วาย Boy Love ชู 12 แสดงคู่จิ้นมาแรง ร่วมโปรเจกต์ Close Friends โคตรแฟนในรูปแบบมินิซีรีส์ 6 เรื่อง พร้อม 6 บทเพลงที่เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ซีรีส์โดย 6 ศิลปินชื่อดัง ซึ่งสามารถรับชมได้นะคะทางช่องวิวทีวีซึ่งพร้อมออกอากาศตอนแรกในเดือนเมษายนนี้แล้ว Close Friends โคตรแฟนนะคะ เป็นโปรเจกต์ซีรีส์ Boy Love ที่มีเรื่องราวความรัก 6 เรื่องชวนจิ้นนำโดยเหล่านักแสดงรุ่นใหม่ไฟแรงนะคะ ความสามารถที่โดดเด่นเป็นอย่างมากในกลุ่มผู้ชม Gen Z ไม่ว่าจะเป็นโอมทิติวัฒน์ ฟลุกณรัตน์สองหนุ่มที่แจ้งเกิดจากผลงานซีรีส์วายซึ่งมีฐานแฟนคลับในอินสตาแกรมมากกว่า 1 ล้านคน คิมม่อนวโรดม และกับคอปเปอร์สองหนุ่มที่รู้จักกันดีในฐานะสมาชิก SB Fries ซึ่งมีฐานแฟนคลับเป็นชาวจีนจำนวนมาก รวมไปถึงแสดงอีกมากมายอาทิเช่น จา เฟิร์ส ยุ่น เล กุล แม็กซ์ นัท จิมมี่ และทิมมี่ อีกหนึ่งความพิเศษของโปรเจกต์ Close Friends Close Fans นี้ คือการได้ 6 ศิลปินชื่อดังจากค่าย Box Music มาร่วมถ่ายทอดเรื่องราวความรักในหลากหลายแง่มุม เพลงที่ชื่อเดียวกับชื่อซีรีส์ได้แก่ อิงค์วรันธรศิลปินหญิงรุ่นใหม่ที่น่าจับตามองด้วยเอกลักษณ์เฉพาะเสียงและแนวดนตรีแบบ street pop ที่มาอวดเสียงไพเราะในบทเพลงเนื้อหาน่ารักเผลอหรือตั้งใจ
เธอเผลอหรือว่าที่จริงแล้วเธอน่ะตั้งใจ ทุกรอยยิ้มท่าทางของเธอทำให้ฉันสงสัยก็ไม่รู้
มาร์คทัชพล ศิลปินหนุ่มความสามารถ ถ่ายทอดแนวเพลงคนอกหักกับเพลงช่วยทำว่ายังรักกัน
ช่วยทำเหมือนยังรักกันได้ไหม ไม่ต้องการให้เธอปล่อยมือฉันไป แม้ข้างใน ฉันรู้ดีว่าเธอไม่รัก
โอประวิทย์นักร้องและนักแต่งเพลงเจ้าของบทเพลงยอดนิยมมากมายที่มาถ่ายทอดเรื่องราวความเจ็บปวดจากความรัก ผ่านเพลงชาตินี้พอ
ให้มันจบที่ชาตินี้ เจ็บให้พอกับรักนี้ ถ้าเธอไม่เจอกับรักดีๆ ก็ให้มันเจ็บ ให้มันจบ
เอิร์ธภัทรวี สาวน้อยเสียงใสมากความสามารถทางด้านดนตรีอีกหนึ่งในศิลปินหญิงแถวหน้าวงการเมืองไทย ที่มาถ่ายทอดเพลงคิดไม่คิด คอปเปอร์เด็กหนุ่มที่มีความสามารถด้านดนตรีที่มาถ่ายทอดเป็นเพลงได้แค่เพื่อน
ยอมเป็นแค่เพื่อนสนิทของเธอคงดีก็ไม่ได้เจอทั้งปีเพราะรู้ทั้งฉันพูดไป ว่าชอบเธอก็คงเป็นได้แ
และ series เบคอนศิลปินดูโอของการรวมตัวกันระหว่างเค้กปวิกาและเมืองสองเมือง ซึ่งในโปรเจกต์นี้ทั้งคู่จะมาถ่ายทอดในเพลง มีปัญหาปรึกษาดาวนั่นเอง คราวนี้เรามาดูเรื่องย่อนะคะของเรื่อง Close Friend โคตรแฟนที่มีทั้งหมด 6 เรื่องด้วยกันให้เราได้รับชมนะว่ามีเรื่องไหนที่น่าสนใจบ้างสำหรับเรื่องแรกนะคะ ช่วยทำว่ายังรักกันนำแสดงโดยโอม ทิติวัฒน์และฟุกณทัศน์เป็นเรื่องราวของคู่รักที่คบกันมายาวนานถึง 3 ปี ซึ่งก็เป็นเหมือนคู่รักที่แบบดีกันค่ะ แต่ว่าก็มีบททดสอบตัดสินใจที่ทำให้ทั้งคู่เนี่ยต้องก้าวผ่านมันไปให้ได้ เรื่องที่ 2 คือเป็นได้แค่เพื่อนนำแสดงโดยจาและเฟิร์ส เรื่องราวของแมวน้อยน่ารักที่ตกหลุมรักเจ้าของตัวเอง เมื่อวันหนึ่งมีแมวมาอยู่หน้าบ้าน พระเอกของเราจะทำอย่างไร เรื่องที่ 3 คือเผลอหรือตั้งใจนำแสดงโดยแม็กซ์และนัทซีรีส์ของเฟรชชี่น้องใหม่คณะบริหารธุรกิจที่ถูกบังคับให้เข้าชมรมยูโด และได้ใกล้ชิดกับรุ่นพี่ปีซีจนเกิดความรู้สึกดีๆที่ไม่อาจห้ามใจได้ ชาตินี้พอนำแสดงโดยยุ่นและเล เรื่องราวของเพื่อนที่แอบรักเพื่อนสนิทตัวเองจนต้องพึ่งวิธีไสยศาสตร์ คิดไม่คิดนำแสดงโดยคิมม่อนและคอปเปอร์ series แฟนคลับที่ตกหลุมรักไอดอลและมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์ใกล้ชิดมากขึ้น และเรื่องสุดท้ายคือมีปัญหาปรึกษาดาวนำแสดงโดยจิมมี่และทิมมี่ เรื่องราวความรักที่ก่อเกิดมิตรภาพดีๆ ผ่านการใช้ชีวิตสุดคลาสสิกในยุค 90 ที่มาสร้างรอยยิ้มให้ทุกคนได้หวนคิดถึงเวลาเก่าๆ แฟนๆ สามารถรับชม 6 มินิ series จากโปรเจกต์ Close Friend โคตรแฟนทั่วทั้ง 16 ประเทศ โดยสำหรับชาวไทยนะคะ สามารถรับชมได้ในเดือนเมษายนนี้ โดยออกอากาศทุกวันพฤหัสบดี เวลา 2 ทุ่ม โดยเริ่มออกอากาศตอนแรกคือ 22 เมษายน ทางแอปพลิเคชัน Viu หรือเว็บไซต์ www.viu.com ถ้าชอบหรือว่าเชียร์คู่ไหนเป็นพิเศษอย่าลืมเม้นบอกด้วยนะ วันนี้บายก่อน บ๊ายบาย